เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์ AK Bank 88 สมัครบาคาร่าเว็บตรงฟรี ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ สามารถสมัครได้ด้วยตนเองผ่านลิงก์ใต้คลิป หรือสมัครผ่านหน้าเว็บไซต์ AK Bank 88 มีขั้นตอนการสมัครเพียง 5 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 คลิกคำว่าสมัครสมาชิกผ่านลิงก์หรือหน้าเว็บไซต์ AK Bank 88 ขั้นตอนที่ 2 กรอกเบอร์มือถือที่ท่านจะใช้สมัครและกดยืนยัน เพื่อรับรหัส OTP 6 หลักผ่าน SMS ข้อความ ขั้นตอนที่ 3 ตั้งรหัสผ่านอย่างน้อย 6-12 ตัว เพื่อความปลอดภัยในการเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนที่ 4 เลือกธนาคารของท่านที่จะใช้ในการฝากและถอน ขั้นตอนที่ 5 ใส่ชื่อนามสกุลของท่านให้ตรงกับบัญชีที่ท่านใช้ในการสมัคร และตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนกดยืนยัน เป็นอันเสร็จสิ้น เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถเข้ามาเดิมพันในเว็บไซต์ AK Bank 88 ได้แล้วครับ เมื่อสมัครเสร็จแล้วภายในหน้าเว็บไซต์ AK Bank 88 จะมีค่ายบาคาร่ายักษ์ใหญ่ให้คุณเลือกเล่นมากมาย เรารวมไว้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็น SA Gaming WM Casino Sexy Baccarat Dream Gaming Baccarat Go Diamond Gaming Baccarat Orbit Baccarat และค่ายใหม่บาคาร่ารูปแบบเสมือนคนจริง AK Gaming Baccarat ทุกการเดิมพันเรารับประกันความมันแน่นอน แทงขั้นต่ำเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาท ถอนได้ไม่จำกัดครั้ง ระบบ Full Auto ฝากถอน 5 วินาที 1 ล้านเราก็จ่าย อีกทั้งระบบจะคืนยอดเสียให้ทุกวัน 3%ไม่ต้องกังวลว่าจะมีปัญหา เพราะเรามีทีมงานคุณภาพคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สามารถสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิป ติดต่อขอรับโบนัส หรือสอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์ไปที่ @akbank88 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับ